ต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของหลายๆสำนักนะคะ หลายๆอาจารย์ ที่ให้ถูกให้แม่นนะคะ 1 พฤศจิกายน 2564 รางวัลที่ 1 045 037 เลขท้าย 2 ตัว 95 ดุยพลังนะคะ คุณดุยพลังนะคะ ให้ 37 ตรงๆเลยนะคะ งวดหน้าตามต่อนะคะ เลขเจาะใจลุงหวังนะคะ ให้ 95 ตรงๆเลยนะคะ งวดหน้าเราก็ตามกันต่อนะคะ ซื้อหวยยังโยมนะคะ ก็ให้ 2 ตัวโต๊ดนะคะ 59 งวดหน้าเราก็ตามกันต่อนะคะ อาจารย์กุ้งนะคะ เลขนำลาภอาจารย์กุ้งนะคะ ให้ 95 ตรงๆเลยค่ะ งวดหน้าตามต่อนะคะ เลขนำลาภนะอาจารย์ช้างนะคะ หลายท่านที่สอบถามหาอาจารย์ช้างก็ไม่ผิดหวังนะคะ ให้ 2 ตัวโต๊ดค่ะ 73 งวดหน้าตามต่อนะคะ รวมหวยซองหลายสำนักนะคะ รวยทั่วไทยนะคะ อาจารย์ 9 สำนักนะคะ ให้มา 95 ค่ะ ตรงๆค่ะ เลขแม่นล่างนะคะ ให้มา 59 งวดหน้าตามกันต่อนะคะ หวยล็อกนะคะ ให้มาตรงๆเลยค่ะ 37 ค่ะ 37 งวดหน้าตามต่อกันนะคะ เจ้าแม่ตะเคียนนะคะ คอหวยทั้งหลายที่ติดตามนะคะ ให้มา 95 2 ตัวตรงค่ะ อาจารย์หนูนะคะ งวดที่แล้วเข้านะคะ หลายท่านที่ตามอาจารย์หนูก็ไม่ผิดหวังนะคะ ให้ทั้งตรงและโต๊ดค่ะ โต๊ด 73 ตรง 95 บนล่างนะคะ งวดหน้าตามต่อนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ แป๊ะกงนะคะ ให้มา 2 ตัวโต๊ดค่ะ 59 งวดหน้าตามต่อนะคะ คู่โต๊ดบนนะคะ ให้มา 59 งวดหน้าตามต่อนะคะ สรุปจากสูตรเก็งหวยนะคะ งวดที่แล้วให้ 2 ตัวโต๊ดมานะคะ รอบนี้ก็ให้ 2 ตัวตรงค่ะ งวดหน้าตามกันต่อนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ เลขลับเฉพาะวงในนะคะ ก็บนล่างก็ให้มา 95 นะคะ 2 ตัวตรงค่ะ งวดหน้าตามกันต่อนะคะ นิตยสารลาภลอยนะคะ ให้มา 2 ตัวตรงค่ะ 95 งวดหน้าตามต่อนะคะ แอดมาลีไม่ได้ทำให้ผิดหวังนะคะ ให้มา 2 ตัวโต๊ดค่ะ เสือตกถังนะคะ ให้มา 2 ตัวตรงค่ะ งวดหน้าตามต่อนะคะ คนโคราชนะคะให้มา 2 ตัวโต๊ดค่ะ 59 งวดหน้าตามกันต่อนะคะ เลขแม่นล่างนะคะ 59 ค่ะ 2 ตัวโต๊ดตามกันต่อนะคะ อาจารย์ธีรเดชก็ไม่ทำให้แฟนๆคอหวยผิดหวังนะคะ ให้มา 2 ตัวโต๊ดค่ะ 59 สายฟ้าผ่างวดนี้ก็ไม่ทำให้คอหวยผิดหวังนะคะ ล่างให้ 95 ตรงๆเลยนะคะ งวดหน้าตามต่อนะคะ คนชี้โชคนะคะ ให้ 95 ค่ะ โอเคลอตเตอรี่นะคะ ก็ให้ 2 ตัวโต๊ดค่ะ 59 แมงปอนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับแมงปอนะคะ ก็ให้ 9537 ตรงๆเลยนะคะ บนล่าง ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ งวดหน้าตามต่อนะคะ เอดาวเหนือนะคะ บนให้หลัก 7 ตรงๆเลยค่ะ 37 งวดหน้าตามกันต่อนะคะ ยุทธนานะคะ ยุทธนาพารวยค่ะ ให้ 2 ตัวโต๊ดนะคะ 59 งวดหน้าตามต่อนะคะ พลังเต่าหับนะคะ ให้หลัก 7 ออกตรงๆเลยค่ะ 37 งวดหน้าตามต่อนะคะ มหาทักษะก็ไม่ทำให้แฟนคอหวยผิดหวังกันนะคะ ให้หลัก 7 หลัก 3 งวดหน้าตามกันต่อนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ เลขเงินล้านนะคะ ให้มาตรงๆเลยค่ะ 37 งวดหน้าตามกันต่อนะคะ รวยๆเฮงๆค่ะ เปิดตลับเลขนะคะ ให้มาตรงๆเลยค่ะ 95 ค่ะ งวดหน้าตามกันต่อนะคะ คนล่าฝันนะคะ งวดนี้เข้าค่ะ ตรงๆเลยค่ะ 95 เลขด่วนบนนะคะ ให้มา 73 เข้า 2 ตัวโต๊ดค่ะ หนูผีพเนจร งวดหน้าตามกันต่อนะคะ สามช่านะคะ บนให้ 73 เข้า 2 ตัวโต๊ดค่ะ งวดหน้าตามกันต่อนะคะ เฮงๆรวยๆกันค่ะยายแลนะคะ ก็ไม่ทำให้แฟนคลับคอหวยผิดหวังนะคะ เข้า 2 ตัวโต๊ดค่ะ 73 งวดหน้าตามกันต่อนะคะ คู่มือเสี่ยงโชคนะคะ ก็ให้มาหลัก 9 หลัก 5 ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกนะคะ งวดหน้าตามกันต่อนะคะ ถ้าหวยออกวันจันทร์ให้ใช้เลขเด่นดังนี้ 37 ตรงๆเลยนะคะ งวดหน้าตามกันต่อนะคะ เฮงๆรวยๆทุกท่านค่ะ เลขล็อกตามกำลังวันนะคะของทวีโชคนะคะ ให้มา 59 2 ตัวโต๊ดนะคะ คู่รวยคู่เด่นนะคะ รอบนี้ให้มา 037 037 2 ตัวนะคะ 37 งวดหน้าตามกันต่อนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ ฟ้าใหม่ให้มานะคะ เม็ดเดียว 95 59 งวดหน้าตามต่อไม่รอช้านะคะ เลขธูปเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ให้มา 73 ถูก 2 ตัวโต๊ดนะคะ ยาใจคนจนนะคะ ให้มา 37 ตรงๆเลยค่ะ และก็ล่าง 95 นะคะ ตรงๆเลยค่ะ งวดหน้าตามต่อขอให้รวยๆเฮงๆทุกท่านค่ะ มังกรนำโชคนะคะอาจารย์หนุ่มเมืองพราชัยนะคะ งวดนี้ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ถูก 2 ตัวโต๊ดค่ะ เข้าหลายงวดแล้วนะคะ งวดหน้าตามต่อค่ะเฮงๆรวยๆค่ะ เลขแสนเฮงนะคะ เลขแสนเฮงให้ 95 ถูก 2 ตัวตรงค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ งวดหน้าตามต่อค่ะเฮงๆรวยๆค่ะ โยนเหรียญนะคะ งวดนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ 37 ตรงๆเลยนะคะ 2 ตัวตรงค่ะ งวดหน้าตามกันต่อนะคะ นอนมานะคะให้ 37 ตรงๆเลยนะคะ 2 ตัวตรงค่ะ งวดหน้าตามกันต่อนะคะเฮงๆรวยๆค่ะ ยอดชายนะคะให้มา 59 นะคะ 2 ตัวโต๊ดค่ะ งวดหน้าตามกันต่อนะคะ ยอดชายซุปเปอร์ค่ะ ส่วนแตงก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ เข้าทั้งโต๊ดและตรงนะคะ 73 และก็ 95 ค่ะ งวดหน้าตามกันต่อนะคะเฮงๆรวยๆค่ะ เพชรสิงห์นะคะ ให้หลัก 9 นะคะ 95 2 ตัวตรงค่ะ ก็งวดหน้าตามกันต่อนะคะ ค่ะ เด่น 5 รอง 6 นะคะ งวดที่แล้วก็ผลงานดีนะคะ รอบนี้เข้า 2 ตัวโต๊ดค่ะ งวดหน้าตามกันต่อนะคะ ด่วนตลับ 99 นะคะ รับ ให้มาตรงๆเลยนะคะ 95 โชคดีรับเงินล้าน คนชี้โชคนะคะ ให้มาตรงๆเลยค่ะ 95 ค่ะ งวดหน้าตามกันต่อนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีดวงในการเสี่ยงโชค ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ